ค่ะ ชื่อมนสวรรค์สุริยสิทธิ์ชื่อเล่นชื่ออะตอมค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศิลปกรรมค่ะ ตอนนี้เป็นคุณครูสอนศิลปะเด็ก แล้วก็รับเป็นพี่ติวเข้ามหาวิทยาลัยนิดหน่อย ในการสอนเด็กศิลปะนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 3 ขวบค่ะ ไปจนถึงอายุ 20 หรือบางทีนะคะ 30 ก็มีค่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่มาเรียนแก้เครียด แล้วก็บางทีอะค่ะ เขารู้สึกว่าแบบลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะสมาธิไม่ค่อยมีเขาก็เลยส่งมาเรียนเป็นศิลปะเพื่อให้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น แล้วก็มีสติมากขึ้นค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ส่วนมากที่เขามาเรียนนะคะ เขาก็จะมาเรียนเหมือนแก้เครียดผ่อนคลาย แล้วก็กิจกรรมยามว่างอะค่ะ เพื่อนหนูเขาเป็นซึมเศร้าค่ะ แล้วเขาก็เครียดแบบเครียดมาก หนูก็พยายามที่จะเข้าไปคุยให้คำปรึกษาเขา ช่วงนั้นหนูคุยกับเขาบ่อยมาก มันมีช่วงที่เขาคิดจะคิดสั้นใช่ไหมคะ หนูก็พยายามคุยถึงปัญหาว่าทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ ผ่านมาสักพักหนึ่งใช่ไหมคะ หนูก็เลยลองชวนเขามาวาดรูปดูค่ะ ลองวาดดูไหม ลองทำอะไรใหม่ ๆ ดูไหม ลองเรียนรู้ทางด้านนี้ดูไหม ก็ปัจจุบันตอนนี้เขาก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ สิ่งที่หนูทำอยู่นะคะ คือการสอนศิลปะ หนูก็รู้สึกว่ามันช่วยบำบัดคนได้ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจทางด้านนี้ดู หนูจะเป็นเพื่อนพูดคุยเองค่ะ หนูคุยไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าหนูรับฟังเก่งค่ะ ติดต่อได้ที่ IG mota_at ค่ะ แล้วก็ Facebook มนสวรรค์สุริยสิทธิ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เป็นคุณในแบบที่ดีที่สุดกับเราซิงมี